ในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน ซึ่งรัฐบาลบอกว่า ยกร่างขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งความหวังให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน ผมดูแล้วเนี่ยนะครับได้นำเสนอคณะกรรมการบริหารวันนี้ แล้วคณะกรรมการบริหารวันนี้ก็มีความเห็นสอดคล้องกับผมครับว่า ร่างกฎหมายอันนี้ดูแล้วแปลก เพราะว่า แทนที่จะอนุญาตให้มีบริษัท อยู่ในศูนย์กลางการเงินทำธุรกิจ กับคนนอกประเทศอย่างเดียว ซึ่งเป็นลักษณะของการทำธุรกิจศูนย์กลางการเงินที่ถูกต้อง ปรากฏว่า มาตรา 53 วงเล็บ 2 เปิดให้บริษัทที่จะได้รับอนุญาตให้อยู่ตรงนี้เนี่ย ทำธุรกิจภายในประเทศได้ด้วยครับ ลักษณะแบบนี้ เป็นการปะปนกันระหว่างธุรกิจศูนย์กลางการเงิน ซึ่งควรจะเป็นธุรกิจนอกประเทศ กับธุรกิจ การเงินภายในประเทศ ลักษณะอย่างนี้ จะทำให้การประกอบธุรกิจการเงินภายในประเทศ เป็นสองมาตรฐานครับ เป็นสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย้ำนะครับว่าลักษณะของกฎหมายอย่างนี้นี่นะครับ จะทำให้เกิดปัญหากับระบบการกำกับดูแลสถาบันการเงินภายในประเทศ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในมือแบงก์ชาติ ปัจจุบันอยู่ในมือกลต.และปัจจุบันอยู่ในมือของคณะกรรมการกำกับคุ้มครองประกันภัย จึงเป็นอันตรายครับ